เดี๋ยวเราทำการ test ตัวปั๊มตอนหลังแล้วผมครับ ของโกเบครับผมครับ ตัวนี้ K3V63 ตัวนี้เป็นปั๊มมาจากทางญี่ปุ่นติดรถมาแล้วผมถ่าย test ตัวหลังก่อน ตอนนี้เราก็ปรับ flow แล้วครับผมครับ นี่ flow ก็ขึ้นไปเยอะเลยนะตอนนี้200 กว่า flow ยังนิ่งอยู่เลยครับผมครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของตอนหลังแล้วผมครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะมา test ตัวเกียร์นะครับผมชุดนี้ อันนี้ก็เป็นตัวปั๊มช่วยเข้า control เขานะ เข้าแพ
อ่า ลองเลย
ตัวนี้ส่วนใหญ่เขาจะตั้งตัดไว้มาสัก50 บาร์ผม
50ตัด
50 บาร์ผมตัดแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราไป test ตอนหน้าแล้วผมครับ อันนี้คุณกรกฎเรา
ครับ
อันนี้เรา test ลูกหลังกับเกียร์ไปแล้วนะเราจะมา test ลูกหน้าแล้วผม ของตัวคาวาซากิตัวนี้ อ่ะเรามาดูดีกว่าครับ ก็จะสังเกตว่า flow เขาขึ้นมาเยอะเลยนะครับผมเนี่ยฮะเกือบ80นิดๆ200สบายๆเลย flow ไม่ลดเลยนะครับผมครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีรั่วซึมอะไรครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็จัดส่งตัวนี้ที่ประกอบ test แล้วให้กับทางลูกค้าไปใช้งาน